นี่แน่ ได้อีกแล้วพี่น้อง ได้อีกแล้ว นี่ นี่ นี่แน่ หมานจ้ะหมาน สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปาย สวัสดีเอฟซีสู่ทุกคนเด้อจ้า หามาไต่เขียดพี่น้อง เห็นหยังเขียดเนี่ย ตัวหนึ่ง ได้มาคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ได้เด้อ นี่ ได้แล้ว นี่ เขียด มาไต่เขียดยามมื้อคืนพี่น้อง เบิ่งกัน มาซอยน้องเก๊กคุบเด้อจ้า มาคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้เด้อ ช่องบ้านฉันสวรรค์บนดิน น้องอย่าถิ่มอย่าปะกันจ้า เนาะ ขี้ดินมันอยากซุ่มได้พี่น้อง ขี้ดินมันซุ่ม ฝนมันตก หาเลาะเบิ่งไปซะแนว ยามันได้ อยู่นี่ นี่ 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 ได้แล้ว ตัวน้อยๆ ตัวบ่ใหญ่ เห็นอีกตัวหนึ่งพี่น้อง อีหันบ่ มันกำลังออกมา นี่แน่ นี่แน่ นี่ ตัวเนี้ย มุดลงนี้ มุดลงนี้ ให้หันบ่ นี่แน่ อยู่แหะพี่น้อง ได้เห็นนะ เนี่ย เนี่ย ให้ขี้เหอะขี้ เจอของดีพี่น้อง เบิ่ง ดู งูดินพี่น้อง เบิ่ง โตที่สองแล้วอีนะ มื้อนะเจอนะ นี่ได้อีกแล้วพี่น้อง เบิ่ง เก็บเล็กผสมน้อย หันมันบ่ นี่หันมันบ่ มันเต้นไปตึงตึงเนาะ เต้นดึบดึบดึบ บ่หันจักโต เบิ่งหั้นนะ อยู่ไกลๆ หั้นนะพี่น้องหั้นนะ เต้นไปพุ้นแล้ว บ่หันเนาะ มันลักจังวะ ขี้ดินมันซุ่มนะ เฮ้ย ได้แต่ละโตพี่น้อง ได้ห่อขว้าห่อเจียวกะละมื้อ ห่อไปแกง ห่อไปฟักขว้าเนาะ มาคุบใส่กัน นี่ ได้อีกแล้วพี่น้อง ได้อีกแล้วจ้า เต้นแนบๆ อยู่นะ มันลักแค่เด้อ นี่ น้องเบิ่ง ใหญ่จังตัวเนี้ย นี่แน่ ได้อีกแล้วพี่น้อง เบิ่ง ไล่คุบเอานะดู ฝนมันตกอะ มันเป็นน้ำอะ มันซุ่มมา มันลักอะ ได้อีกแล้วหนึ่งตัว เบิ่ง ตัวนี้ได้บ่พี่น้อง นี่ อีกตัวหนึ่งพี่น้อง อึ๊บ นี่ อีกตัวหนึ่งพี่น้อง ยังบ่ไปฮะ อีกได้บ่ นี่ นี่ ได้อีกแล้ว สามโตเลยว่ะเบิ่งนะ เบิ่ง มันเหม็นห้อยนะ เห็นอะไรพี่น้อง อีหันบ่ เบิ่งเด้อ หัน หัน นี่ หัน หันอยู่ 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 เต้นมานี่ เต้นมานี่ ไปได้โว้ย บ่ได้ เนี่ย มันทำน้อย ตัวน้อยๆ ว่าจะหยิบได้เอาเบิด นี่แน่ ได้อีกแล้วพี่น้อง ได้อีกแล้ว นี่ นี่ ได้เท่าใดก็เอามัน เดี๋ยวก็อยู่บ้านไปซื้อพี่น้อง หามาหาอยู่ให้พี่น้อง ตัวหนึ่งอะ กำลังมุบอยู่ อีได้บ่ ได้ ได้ ได้นะ เห็นบ่ มันอยู่ไหน โอ้ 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 หูละ โอ้ โยนเข้านี่ล่ะ ไปได้โว้ย บ่ได้ซ้ำ ตัวหนึ่งพี่น้อง หันบ่ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ อึ๊บ นี่ นี่ ใหญ่ เห็นแล้วตัวหนึ่งพี่น้องนะ หันบ่ ไปซ้ำ ไปดงดงไปพุ้นแล้ว อู้ เขาปลาเราปลาหลอมแล้วดู โอ้ย มาน้ำก่อน แค่มาน้ำ มันอยู่ไหนครับ นี่ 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 อีหลอดเนี่ยมือฉันเหนือ เบิ่งพี่น้องตัวนี้หันบ่ นี่ ไง หัน มาอีบ้านนะ อยู่ในหูเห็นแล้ว ไปไหน นี่ นี่ ได้อีกแล้ว นี่แน่ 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 นี่ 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 นี่กำลังเหม็นห้อยหันบ่พี่น้อง ไว้ อึ๊บ นี่ ได้อีกแล้ว นี่ นี่แน่ หมานจะหมาน ได้ให้เนาะ นี่ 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 กำลังเห็นหัว กำลังอีเต้นบ่ นี่ นี่ อีกแล้วพี่น้อง หมาน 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 ลงไป ลง ตัวหนึ่งหันบ่ ตัวเนี้ย นี่ หัน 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 เนี่ย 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 เต้นนะ ดู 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 เห็นอีกแล้วตัวหนึ่ง เขียดมะน้ำ อีกแล้วตัวหนึ่ง นี่ เขียดมะน้ำ ตัวใหญ่ดี อีกตัวหนึ่งพี่น้อง นี่ นี่ เอาแล้วเนาะจ้า มื้อนี้ก็อีคุบเขียดแล้วเด้อพี่น้อง ไปเบิ่งผลงานกันอยู่บ้านเนาะ ว่าอีได้หลายได้น้อยปานใดเนาะ ไว้ส่ำนี้ละ คุบเขียดก่อน คร้านจับ เบย คุบเขียด คุบเขียด นี่ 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 ตัวนึงแล้ว นี่ตัวนึงแล้ว นี่ ไป เอาไว้ส่ำนี้ละ ไปเบิ่งผลงานอยู่บ้านเอา ไปจ้า กลับบ้านเฮาเด้อ มื้อนี้น้องไปเดิน กลับบ้าน กลับบ้าน ไปลวกเขียดกันอยู่บ้านเนาะ ไป มาเลย มาเบิ่งผลงานมื้อนี้ ลวก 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 ผลงาน
เอาน้ำใส่
แกะหุงละมันเนี่ย
แกะบ่ได้
นี่ได้แล้วผลงาน ไปบึดเดียวก็ได้ เฮาอยู่เฮากินอยู่ โอ้ บ่ออก บ่ออก บ่ออก
โอ้ มันขาตัวใหญ่ โอ้
นี่ ได้เฮาอยู่เฮากินอยู่เด้อ มาเด้อ เมื่อคืนนี้ก็ไปไต่เขียด เมื่อเช้าก็มาใส่เขียดเด้อ ให้พ่อกับแม่ใส่ พี่น้อง เบิ่ง หลายอยู่นะ ตัวใหญ่ก็ได้หลาย ตัวน้อยก็ได้หลาย
นี่ไข่แล้วเด้อเฮีย
เออ มันเริ่มเป็นไข่แล้วพี่น้องนะ นะ น้อยๆ มันนะ ไข่มันนะ นะ เริ่มเป็นไข่แล้ว
ไข่มันตับมันดีเนาะ
เอาละเนาะ คันผู้ใดมักคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ได้เด้อ ช่องบ้านฉันสวรรค์บนดิน อย่าถิ่มอย่าปะกัน หาพี่น้องหาอยู่หากินซะเนี่ย เบิ่งธรรมชาติบ้านเฮาเนาะ เอาไว้ส่ำนี้ละ บ๊ายบาย